สุขสบายดีพี่น้อง วันนี้แม่หมอเดินทางไปกับ สามีเหมือนเดิม
โอ้
สิเดินทางไปเอาหญ้าพี่น้อง หญ้าอยู่บ้านละหาน้ำมีแม่ป้าเพิ่น เกี่ยวไว้ถาพี่น้อง เกี่ยวไว้ถาว่ามาเอาด้วยร้อยเพิ่นว่า เขาว่าเออแล้วเวียกซะก่อนที่เดินทางฮะกลับมาฮอดทางเข้าไป บ้านโชคไซพี่น้อง และไปทางละหาน้ำและบ้าน ประเพณีลาวฮะเนาะวัฒนธรรม สินมี แพรมีพี่น้องเสือดำคาม คือว่าแม่หมอเคยได้นุ่งน้ำเพิ่นอยู่ได้ แต่ว่ามื้อนี้แม่หมอจันสิเดินทางไปเอาหญ้าพี่น้องมาเฮ็ด ว่าแม่หมอจะได้อัน เพื่อนน้ำพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิสิได้ตามที่แม่หมอคิดหรือบ่ก็ค่ะติดตามไปนำกันพี่น้อง ว่าแม่หมอสิได้ตามที่คาดคิดไว้บ่เนาะ มาฮอดบ้านละหาน้ำเลยพี่น้อง ฮอดทางเขาแล้ว ทางเพิ่นก็บ่อยากดีปานใดพี่น้อง แม่หมอก็มาตั้งแต่สามปีขึ้นหลังบ้านละหาน้ำก็ดี
เอาน้ำยัง
ละหาน้ำเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต
เมืองยัง แกง เออ
เพราะว่า
บ่
สามปีที่บ่ได้มาแปลกเปลี่ยนใหม่เบิดพี่น้องเอ้ยค่อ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 ยนี่นี่นี่
ซ้ายเลี้ยวซ้ายหรือขวา
หยุดหยุดนี่นี่นี่
เอา
บ่แม่นไปไปอีก
เอาอีกแล้ว แนะนำบ่
<laughs> ค่อยก็ลงแล้วเฮ้ยเจ้ากะมันแม่นบ่วะเจ้าเอ้ย
เลี้ยวซ้ายหรือขวา โทรหาเราลูก
พี่น้องเอ้ยแม่หมอก็บ่จื้อทาง บ่จื้อคักบ่จื้อแน่เพราะว่าทาง
เราอยู่เฮือนในบ่
วันไหน นี่
โทรหาเรา
นี่นี่ทางเส้นนี่เท่า นี่นี่เลี้ยวนี่
นี่
เนอะ เออค่อยค่อยค่อย
อืม
ถ้ามันสิแม่นได้
ถูกทางเนาะอ๋อแต่ทีใช่ปะ
อ่า
รถคันนี้เป็นบ่
จักแล้ว
เนาะ
จอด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 ถามเดี๋ยวก่อน
เอา
แม่หมอก็บ่จื้อ <laughs> ก็ยันบ่แม่นอยู่เด้อ
โอ้ย
โอ้นี่ก็เลยลงทางพี่น้อง ถามเพิ่นก่อน ร้อยให้ถามเนี่ยร้อยนี่ใช้ทางเคลื่อนเขาลุงคูณนะลูก ทางเขาเฮือนลุงคูณนั่น อัน เมียเราสื่อพลอยหนนา เสใช่อีกคือจะหาน่ะลงที่ เช่นเน่นบ้า นั่น ลงลง <laughs> ก็เอาขอบใจขอบใจ ลงทางกับลงขักลงแม่ ลงแต่ลงว่า ป้าอยู่ในใช้ทางเขาเฮือนเจ้านานเฮาบ่จื้อ จะเข้ามาทางตำบิดแม่นบ่แยกตัวนี้นะแยกตัวตำบิดโลดนี่นะ นอกบ้านบ่นอกนั่นเช่นตัวเข้ามาตำบิดแต่ก็แม่นละว่า เลย เลี้ยวไปทางตะเวนออก เฮาน่ะบ่จักแล้วเฮาบ่จื้อเฮาเข้ามาถามเขาเดียวนี่นะเฮาใช้เฮือนประคูณพูดเข้าไปทางเชน้อยผู้เด้อเขาว่า ลงทางแต่ลงทางว่า <laughs> มาหอดบ้านผู้ไทยเลยผู้ไทยละหาน้ำ นี่พี่น้องนี่แหละทางเส้นนี้แหละ แม่หมอก็แปลกๆอยู่คือว่าปรากฏว่ามีกกขามตะกี้แล้วเขาเอาลงแล้วกกขามนี่ <laughs> บ่จื้อได้พี่น้อง นี่ทางเส้นนี้แม่น เขาเรียกว่าหมอคูณมาลาด เพราะว่าตะกี้ทางเส้นนี้เขาบ่ได้ปูยางพี่น้อง มาสุดนี่คือว่าปูยาง เพราะว่าเมื่อก่อนทางเส้นนี้ลงทงเขาน้อยเคยไปทงกับป้า เออเมื่อก่อนไปงมเด้งมหอยพี่น้อง งมหอยเล็บม้านะ เมื่อก่อนน่ะแม่หมอมาหาอายุพี่แล้วเมื่อขาเมื่อขาย คอยเด้อเด้อคอยเด้อเจ้าอย่าไว้เลยเด้อ นี่สงสัยเส้นนี่
เดี๋ยวมา
นี่นี่นี่เส้นนี่
กำลังทางกำลังทางเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เออแต่เก่าจอดก่อน
เดี๋ยวทางทาง
อืม พี่พี่น้องลงทางคักข้างแน่พี่น้องเอ้ย ทาง ทางบ้านเขาพี่น้องบ้านอันนี้นั่น ก็น้อยมากเมื่อก่อนนั่น สี่ร้อยหลังคาพี่น้อง เดี๋ยวนี้อาจสิกลัวแล้วสี่ร้อยหลังคานะเพราะว่าได้สามปีแล้ว บ้านอันนี้เพิ่นเฮ็ดคามนะพี่น้อง หมอคาม คามย้อมเสืออะไรพี่น้อง คามย้อมเสือย้อมเสือดำคามบ้านนั้นเฮาเอิ้นนั่นแหละ เมื่อก่อนเขาน้อยก็เคยมาเก็บคามน้ำป่าเขาน้อยได้หาบมาแต่เซ โอ้ยเมื่อย
เดี๋ยวเพิ่มเกินไม่เลยตัดของอย่าง
ห้องบักอันตุ้ยเห็นไหมเรา
มันจะเกี่ยว
มาฮอดแล้วพี่น้องฮอดหญ้าแล้ว
เราจะไป
มึงชอบอยู่วะเนี่ยคุณ มึงบ่ได้ช้างให้กูบ่นี่นะ
บัตรลูกของลูกชายได้ได้
ลูกชายมึงนะ
เออมันคู่ ลูกก็มันคู่
เมื่อยเด้โลจนบ่ได้นั่งแขกกูก็กำบันล่ำอยู่
เออ นี่แหละว่าที่ว่าจะเศร้าใช่มามาในมือเศร้าไปส่งว่ะ
เจ้าบ้าบ่กูเขารวมหมดเลย คันหูจ้ากูจะไปชงกูก็บ่มาแล้วกูลำบากแถวๆปากพูด
แน่ เขาว่าสิมาเอาเองเนาะไอ้ยาอะไร
ของลุงพูนมาว่า มาเอาด้วยง่านี่นะมันไม่ได้ไปได้เหรอวะ
นี่แหละเขาว่าสิมายาอะไรที่ไป
กูก็พาวแล้วว่ามืออื่นพวกกูก็ไปเวียกกูก็บ่จะอยู่คือกัน
อืมนั่นแหละว่าญาตินั้นร้านเคยไปเรียก
ไปซะนะ
ไป
อันแรกจังหวะ
ไปการแล้ว
อันลุงมันว่า
ฮะ
ไปการ
เอาหญ้าขึ้นรถแล้วแหละพี่น้อง หญ้าก็เลยได้หลายอยู่พี่น้องหลายเติบอยู่แต่ว่าอันบ่ซ้ำเพิ่นเอามาส่งมื้อนั้น อัน ทางออกก็ยากยากเลยอย่ามันมืดเลยแม่หมอก็สิพากลับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เนาะแม่หมอก็สิได้เดินทางกลับบ้านเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อว่าแม่หมอจะเอาไปเฮ็ดหยังหยาพี่น้องติดตามช่วยกันเนาะหาเจ้าขอบใจสบายดีพี่น้อง